เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามา solo rank 100 กว่าดาวนะครับผมกับตัวละครแท้งสุดเทพนะครับนั่นก็คือโตโร่นั่นเองนะครับพอดีว่าผมเห็นฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเลือก ลิเลียมาเลียวมะนะครับโจ๊กเกอร์แล้วก็แก๊กเราเห็น4ตัวก่อนนะผมก็เลยหยิบโตโร่มาเลยนะครับเพราะว่าไอ้4ตัวเนี้ยฆ่าโตโร่ไม่ตายนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนของครับเป็นสร้อยเขียวเด้งเลือดนะครับผม บอกเลยว่าถ้าได้สร้อยเขียวเนี่ยจะทุบจะตีจะลงตีนกี่ตีนก็ลงมาเถอะนะครับผมเลือดเราเด้งอย่างเดียว แต่ช่วงแรกๆเนี่ยผมว่าเดี๋ยวผมก็ต้อง safe หน่อยนะเพราะว่าโตโร่ช่วงแรกมันไม่ได้อึดอะไรขนาดนั้นนะครับ เนี่ยเรามาบังให้เราไม่ให้เองดึงว่ะ เราไม่ให้ดึงว่ะเพื่อนก็มาดิครับ ก็ควิดไปหนึ่งทีแล้วเราก็ชาร์จโอ้โหชาร์จลมนี่เลยจะมาดึงเหรอจะมาดึงเหรอ <laughs> ควิดโอ้ควิดลมอีก
Ally has been defeated.
เรียวมาเรียวมะ เมื่อกี้จิ้มเราใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ผมจะอยู่ไม่ได้แล้วนะ คือ ช่วงแรกๆเราก็ต้องเล่น รอเลเวล4นะครับโตโร่นะ เพราะว่าช่วงแรกๆยังบางมากนะครับ เดี๋ยวผมไปกันนี่ให้ก่อน ถ้า2เราสามารถกันโซ่ของแก๊กได้นะเราก็สามารถมายืนนี้ได้นะครับ เนี่ยยืนคุมไว้นะครับผมให้ป่าเราได้ฟาร์มนะครับ เฮ้ยเดอะแฟตเดอะแฟต ระเบิดเก็บเม็ดก่อนเพิ่มเลือด <laughs> แย่งเก็บเม็ด เก็บเม็ดเขียวแล้วว่าเราต้องถอยควิดไปหนึ่งทีแล้วเราก็นี่กันซีซีโซ่แล้วเราก็ฮิวแล้วเราก็แตกครับผม
Defeated.
โหเรายังไม่สี่ไง ฆ่ามันเพื่อนอย่าให้ตาย อย่าให้การตายเราเสียเปล่านะเพื่อนนะ ต้องถอยก่อนนะทีมเรานะครับ
Has been defeated.
รอเราเลเวล4นะเดี๋ยวเปิดให้นะครับผม เนี่ยลิเลีย อะไรของเองได้ข่าวว่าแรงใช่ไหมกระโดด slow ไปหนึ่งที ยกไปหนึ่งทีโดนดูด แล้วเราก็
Has been defeated.
ชาร์จควิดนี่ไงโตโร่มันมาแล้วไงตอนนี้มันถึงเวลาของโตโร่ยังนะ ยังไม่ได้อึดมากเลยขนาดนั้นนะครับ ต้องรอมีสร้อยเขียวนะครับผมก็จะแบบว่าเล่นยืนล้ำๆอะไรได้เลยนะ จะมายุ่งอะไรชาร์จไปหนึ่งทีอิกกี้ได้
Enemy has been
โอ้เรากดล้างเด้งเลือดให้อิกกี้ไม่ทันนะ ผมอยู่ไกลไปเนาะ
An ally has been defeated.
เห็นเรายืนโซนตรงแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะเริ่มเป็น สร้อยเขียวเลยนะครับผมชิ้นแรกเลยนะครับ เพราะว่าเวลาได้สร้อยเขียวเนี่ยโตโร่จะไม่ต้องกลับบ้านแล้วนะ กระทืบไป โอ้โหมัน flicker ว่ะ ไม่เป็นไรครับแก๊กเสีย flick นี่เรากดชาร์จกันโซ่นะครับผม ก็ถือว่าโตโร่เนี่ยเล่นได้นะครับถ้าสมมติว่าเราเห็นฮีโร่เขาแบบ อย่างเงี้ยเล่นได้เลย โอ้โห เราไม่มีล้างเพื่อน โอ้โห ตายเลยว่ะบัตเตอร์ไฟ
Enemy has been defeated.
คือล้างตอนนี้นี่โคตรนานนะครับ90 วินะครับผม
Been defeated.
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะกดล้างสักทีเนี่ยก็ต้องคิดเยอะๆเลยนะ
Your tower has been
เพราะว่ามันนาทีครึ่งเลยนะครับ นี่
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้เราก็พยายามอยู่กับทอนไว้นะครับผม เล่น roam ก็อยู่กับ carry เยอะๆนะครับ เพราะว่าถ้า carry เกิดเราก็สบายเนี่ยเราโซนให้เห็นไหมให้มันตีป้อมไปเลยเราโซนนี่คนเดินมาทอนก็เห็นก่อนแล้วยังไงจังหวะนี้ผมกระทืบ
Destroyed a tower.
ผมกดล้างเพิ่มเลือดแล้วผมกดท่า2ชาร์จ
Ultimate.
โตโร่ยังไม่ตายครับเพื่อนๆคิดดู นี่คือความอึดนะตอนนี้ยังไม่มีสร้อยเขียวนะครับ ต้องกลับบ้านเติมเลือดก่อนนะ น่าจะตายนะบัตเตอร์ไฟ
An ally has been defeated.
มา จะมาดูดอะไรตรงนี้นี่ไงเรียบร้อย โตโร่หนึ่งศพมาแล้ว ชาร์จไปหนึ่งทีเรามีฮิวเพื่อน ไปไปไปหนีไปหนีไปอีกกี้ โอ้โห เลียวมาแม่งมี flicker กระโดดจิ้มเหรอ
An ally has been defeated.
เองต้องรับผิดชอบชีวิตเพื่อนเราว่ะผมไม่ได้กดฮิวให้อีกกี้เลยนะเมื่อกี้นึกว่าเลียวมะ ก็ไม่หิวขนาดนั้น เองต้องรับผิดชอบเลียวมะ
Defeated.
โอเคผมมี ulti แล้วนะครับ ตอนนี้เรา assist ไป7นะครับผม โอเคสร้อยเขียวมาแล้วนะครับ ต่อจากนี้ผมก็จะ ไม่ต้องกลับบ้านนะครับผม บอกเลยโตโร่สร้อยเขียวนี่โคตรมัน เดี๋ยวเรากระทืบเลยกระทืบไปหนึ่งที โยนยกแล้วเราก็ชาร์จนี่ไง เอาลุยเพื่อน ล้างอีก3วิโอเคมา สวย
Dominating.
ผมว่าผมปล่อย dark เลย ปล่อยเลยเนี่ย จังหวะนี้เดี๋ยวผมจะกระทืบเข้าไปแล้วนะครับ ulti 5วินะ อุ้ย มันดูดไหมมันไม่ดูดผมก็ไม่ล้างนะครับ กดท่า2ปกป้อง damage ได้นะครับผม
Enemy has been defeated.
มัน ลด damage เยอะมากนะครับ เรายังมีล้างนะ
Double kill.
กระทืบไปเลยครับผม เดอะแฟตควิดขากลับ
Your team has destroyed a tower.
ควิดเร็วไปหน่อยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยได้สร้อยเขียวเนี่ย กี่ตีนก็มานะครับผม ไม่มีใครเอาเราลงยกเว้นป้อม เพื่อให้เลือดหมด เดี๋ยวผมขอเติมเลือด เอ้ยผมว่าผมไม่ต้องเติมเลือดผมมีสร้อยเขียวว่ะ เติมกลับไหมไม่กลับดีกว่า ผมมีสร้อยเขียวเพื่อนแป๊บเดียวเลือดเต็มนะครับ มา ลุยเลยเพื่อน เลือดเราเต็มแล้ว เอ้าอยู่ในหญ้ากัน ดูดเราก็ล้าง โอ้โหมันมีฟิกดูดอีกตรงนี้ มาดิครับกระทืบครับผม
Been defeated.
โตโร่มาแล้วจังหวะนี้เรากดฮิวให้พอเราจะตายควิดไปหนึ่งที เอายังไง เรากดชาร์จไม่ให้รวบ
An enemy has been defeated.
คือตอนนี้เนี่ยโตโร่ผมว่าไม่น่าจะตายแล้วนะครับผม คือมันไม่มีใครเอาเราลงแล้วตอนนี้นะครับ มาลิเลียได้ข่าวว่าตอนนี้ meta mage โคตรๆใช่ไหม ลิเลียน่า ดูลิเลียน่าเกานั่นเกาใช่ไหมมาผมกด เอาดิเลือดลดที่ไหน เมตาเมดเหรอมานี่ยิงมัน
An enemy has been defeated.
สวยมากทอน เดี๋ยวเรากระทืบให้ slow ให้โอ้บัตเตอร์ไฟไม่ตามมาครับ ดึงไหมดึงไหมเรากดท่า2ได้นะครับ ulti เราอีก10 วินะครับผมมีล้างแล้วด้วยนะครับ ถ้าเขามากันป้อมผมก็จะกระโดดไปเลยนะ
Your team has destroyed a tower.
ตีไหมตีไหม เข้าไหมเพื่อนเข้าไหมทอนอุ้ยทอนสไลด์ ระวังระวังทอน เองสไลด์อย่างนั้นไม่ได้เพื่อน เดี๋ยวเองตายนะ โอเคเดี๋ยวเพื่อนเราตี Dark Slayer นะครับ เนี่ยตอนนี้คือผมยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับตั้งแต่ได้สร้อยเขียวมานะครับผม จะกลับก็ต่อเมื่อ mana ไม่เหลือจริงๆอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าใช้ mana เยอะเหมือนกันนะครับ เดินครับเดินล้ำเลยเดินล้ำๆเช็คๆเลยครับ จิ้มก็มาดิครับ ทำอะไรกัน มาลิเลีย เกาลิเลียเกา มาดิลูกบอลผมก็ไม่สนจังหวะนี้กระทืบ ยกไปหนึ่งทีกดล้างให้สวยๆกดฮิวให้ด้วย เราเข้าสุด โตโร่เดอะแฟตควิดเอาโถเอ้ยมันเข้าแช่แข็งว่ะ มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับให้จิ้มครับผม
An ally has been defeated.
ให้จิ้ม ให้จิ้ม ให้จิ้มเพื่อน ทอนสไลด์มายิงได้ปะ ทอนยิง ระวังตายนะเร็วมะ ต้องถอยก่อนนะ เอาดิจะมากระตีหนอนน้อยเรา ผมว่าต้องถอยก่อนไหมเพราะว่า ดาร์กเราเลือดน้อยแล้วนะครับ ไม่น่าจะได้นะ เดี๋ยวผมก็เดินไปเดินมานะครับเลือดเต็ม ถือว่าสร้อยเขียวเนี่ย โตโร่นี่คือจำเป็นเหมือนกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมเราเดินไปเดินมาไปเดียวเลือดเต็มแล้วนะครับผม ไอลิยังไงอะเพื่อนอย่าโดนดึงนะ เอามาต่อยพันหมัดก็เข้ามา กระทืบไปหนึ่งที มาดิครับควิดด้วยเอา เราเข้าสุดให้เพื่อนจังหวะนี้ยังไง เดอะแฟตรวบ
Down.
โอ้โหไม่ได้ว่ะโดนดึงอีก
An ally has been defeated.
บัตเตอร์ไฟ ถอยเพื่อน เราดันป้อมก่อน ชาร์จไปหนึ่งทีควิดด้วยเอา ยังไง เราชาร์จครับผม ไอรีถอยมาก่อนโอ้โหกดล้างยังจะตายอีกวะ ได้เดอะแฟตมานะครับ
Shut down.
คือโตโร่เนี่ยก็ พอเวลาเราเล่นเกิดอย่างเงี้ยเราก็เดินนำเข้าไปในย่านเลยก็ได้นะครับ โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ควิดก่อนจะมาตีทอนเรา นี่ไง slow ให้ทอนเก็บงานสวยเรามีฮิว
Enemy.
เอ้าเหลียวมาไม่ตายว่ะ ยังไงแก๊กโอ้โหมันดูเราไม่มีล้างเพื่อนลิเลียมายังไงเราปกป้องทอนเท่าชีวิตจะหาไม่ชาร์จ ทอนมีเกิด
An enemy has been defeated.
เราควิดโอ้โห ทอนยังจะตายว่ะเพื่อน นี่เคลียร์ creep ตีป้อม โอ้โห creep เราหมดครับ ตอนนี้เนี่ยมีแค่ป้อมที่เอาผมลงนะผมบอกเลย
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวเรารอเลือดเด้งนะครับ เนี่ยโตโร่ไส้เขียวโกงนะเพื่อนๆเอาตรงๆเลย โคตรโกงเลยนะครับ คือเลือดมันแบบเด้งแรงเด้งแรงมากนะครับผม ถอยก่อนนะเพื่อนเราตายหมดแล้วนะครับ รอเลือดเด้งนะครับ เรียวมะอยู่นี่ เรียวมะ โอเค
Enemy has been defeated.
คือตอนนี้นี่ยังไม่ได้กลับบ้านเลยครับเพราะว่ามานาก็จะแบบได้นี่กดล้างให้สโลให้
Has been defeated.
ยกไปหนึ่งทีมันกดล้างว่ะ แต่ผมก็จะควิด โอเคมานาผมเด้งกลับมาแล้ว
Defeated.
เพราะว่าผมเอาพลังแฝงนี้มานะครับพลังแฝงที่แบบได้ช่วยเหลือและแบบมานากับเลือดเด้งนะครับ เอาปล่อยลูกบอล <laughs> ลูกบอลลิเลียนาที่ว่าโคตรแรงครับผมเลือดลดยังไม่ถึงหลอด ไม่ถึงข้อหนึ่งครับเพื่อนๆคิดดูดิ โอ้มานาผมใกล้หมดแล้วเฮ้ยเดี๋ยวแฟด ชาร์จไปหนึ่งทีควิดด้วยครับอย่ามาล้วงทอน โอ้โหบัตเตอร์ไฟแตกอีก ยังไงผม slow ได้เพื่อน ดูเหมือนว่าทีมงานเราจะตายหมดแล้วนะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมกลับบ้านไปเติม mana ดีกว่านะครับตอนนี้ mana คือไม่เหลือแล้วนะครับผม ยังไงก็ต้องกลับนะ ต่อให้มา เราเลือดเด้งตลอดเอ้ย โอ้อุ้ยโอ้โหลิเลียรอดเฉยโอ้โหเกินไป ขอ mana ก่อนเพื่อน ไม่มี mana หนอนน้อยหนอนน้อยครับปกป้อง Dark Slayer เพื่อน 1-4 ก็มาดีครับผม เอาดี เราควิดไปเลย ก็มาเลยครับจังหวะนี้ใครเอาผมลง ไม่มี ใจเย็นไอริ ดูดไหมเขาไม่ดูดนะครับไม่ดูดเราก็ไม่ล้างนะ อีก5 วิมี ulti เปิดให้นะครับผมควิดไป เอามันดูดเรากดล้างให้ ยกแล้วเราก็ ชาร์จไปหนึ่งทีได้มาหนึ่งศพครับผม เรียบร้อยครับนี่ก็ถือว่าโตโร่ สายสร้อยเด้งเลือดนะครับผมกลับบ้าน ไปหนึ่งรอบนะเพราะว่ามานาหมดนะครับผมคือหลังจากได้สร้อยเด้งเลือดเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องกลับบ้านเลยก็ได้นะครับ เหรียญทองแทงนะ ก็
It's not the size of the gun, but the skill of the shooter.
ถือว่า เราก็แทงไป เยอะนะครับผมเกมนี้ คือไม่มีใครเอาผมลงแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าตัวละครเขาเป็นแบบนี้ด้วยแหละนะครับผมเขาหยิบตัวละครแบบนี้มามันก็เอาตัวโล่ไม่ลงอยู่แล้วนะครับ อ่ะยังไงก็ รับ damage ไป 200,000 นะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปลองเล่นกันได้นะสำหรับโตโร่สายสร้อยเด้งเลือดนะครับผมยังไงก็เจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ